สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ผมสู่ฝันวันที่สำเร็จ และไปตามใจฝันกับนายปฐวี แชลแนล ขอนำท่านผู้ชมทุกท่านและเพื่อนๆตามรอยอารยธรรมปราสาทของโบราณ สำหรับทริปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาตามรอยอารยธรรมปราสาทตาเล็งนะครับ สำหรับปราสาทตาเล็งนั้นตั้งอยู่บ้านปราสาทตำบลปราสาทอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับท่านผู้ชม ตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันออกของหมู่บ้าน ใกล้เคียงกับตะเปียงระเบิกหรือหนองระเบิก ท่านผู้ชมสามารถเดินทางจากตัวจังหวัดศรีสะเกษโดยใช้เส้นทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สองสองศูนย์ และเส้นทางภายในอำเภออีกประมาณ สิบเอ็ด กิโลเมตร หรือหากเพื่อนๆหรือท่านผู้ชม ไม่สามารถ มาตามเส้นทางนี้ได้ก็สามารถ ที่จะจับจุดหรือจับพิกัดหรือ จี พี เอส มาได้นะครับ ไม่ว่าจะมาจากทาง ตัวจังหวัดอุบลศรีสะเกษหรือจังหวัดสุรินทร์หรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ลักษณะของตัวปราสาทนั้นลักษณะอาปราสาทตาเล็งนั้นมีลักษณะเป็นปรางเดี่ยวนะครับผู้ชมเห็นไหมครับ ปรางเดี่ยวตั้งอยู่บนฐานองค์ปรางรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสย่อมุมไม้สิบสอง หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับท่านผู้ชม ปัจจุบันสภาพเหลือเพียงผนังด้านหน้าและผนังข้างบางส่วน ซึ่งมีประตูเข้าได้ทางเดียวอีกสามด้านเป็นประตูหลอก มีลักษณะสำคัญคือเสาติดผนังประตูหน้าทั้งสองข้าง ยังคงพบลวดลายสลักเต็มแผ่นหลังอย่างสวยงามเป็นลายก้านขดนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาเดินท่านผู้ชมเข้าไปดูข้างในนะครับและยังพบว่ามีทับหลังวางอยู่หลายชิ้น หนึ่งในนั้นเป็นภาพสลักพระอินทร์ทรงข้างทรงช้าง หรือ ทรงนั่งสัตว์ ในวรรณคดีนะครับ ในเรือนแก้วหน้าการซึ่งขายท่อนพวงมาลัยออกมาจากปากและยึดท่อนพวงมาลัยนั้นไว้ในมือด้วยนอกจากนี้ก็ยังพบทับหลังสลักลายภาพฤาษีนั่งเรียงกัน ในท่าสมาธิเจ็ดตน จากหลักฐานสันนิษฐานว่าสร้างปราสาทนี้ในราวพุทธศักราช หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ หรือพุทธศักราช หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ นะครับ สำหรับปัจจุบันนี้ปราสาทตาเล็ง รอบตัวปราสาทมีหินที่เป็นส่วนประกอบของปราสาทตกอยู่หลายชิ้นกระจัดกระจายอยู่รอบๆบริเวณนะครับท่านผู้ชมกันไหมครับเดี๋ยวผมจะแพนกล้องนะครับให้ดูหลายๆที่เลยนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับนี้อันนี้คือหินอาศิลาแลงที่ตกอยู่รายล้อมตัวปราสาทนะครับ นี่ครับ ด้านหลังด้านหน้าด้านข้างนะครับตัวปราสาทนะครับ ซึ่งตั้งซึ่งตัวองค์ปราสาทนั้นอยู่ท่ามกลางกลุ่มต้นไม้นะครับที่มีอายุหลายร้อยปีเช่นต้นสำรองต้นตะแบกต้นมะขามนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ ต้นข่อยนะครับก็คือรอบๆตัวปราสาทเห็นไหมครับ สำหรับงานประเพณีของตัวปราสาท แห่งนี้นะครับทุกวันที่ สิบสี่ เมษายนของทุกปีปราสาทตาเล็งจะถูกเป็นใช้เป็นสถานที่จัดงานในวันกตัญญูผู้สูงอายุหรือวันปีใหม่ไทยนะครับก็คือเพื่อในการรดน้ำดำหัวผู้เฒ่าผู้แก่นะครับก็มีการเล่นพื้นบ้านหรือเล่นตามประเพณีของชุมชนนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเดินเข้าดูตัวปราสาทข้างในอย่างชัดๆนะครับ หากท่านผู้ชมมองเห็นจะสังเกตว่าตัวองค์ปราสาทนั้นได้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์ โดยการใช้เหล็กค้ำยันนะครับ ตัวปราสาทเห็นไหมครับ ซึ่งข้างบนก็จะมีโครงหลังคานะก็คือ สร้างไว้เพื่อ คลุมนะครับคลุมรอบๆตัวปราสาทไว้นะครับ เห็นไหมท่านผู้ชม นี่ฮะ อันนี้คืออย่างที่ผมนำเรียนไปนะครับ ว่าเออยังมีทับหลังที่พระนารายณ์นั่งประทับช้างเห็นไหมครับ ช้างตัวเล็กๆเห็นไหมฮะ ก็คือยังคงความสวยงามเห็นชัดเจนอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเดินดูรอบๆนะครับ นะครับ สภาพโดยรวมก็ยังถือว่ายังคงความสมบูรณ์อยู่นะครับท่านผู้ชม ถึงแม้ว่าก็จะผ่านกาลเวลาไปหลายร้อยปีนะครับ อันนี้ก็อีกส่วนหนึ่งครับท่านผู้ชมก็คือทับหลัง อ่าจะมองเห็นชัดว่าเป็นพระนารายณ์อ่าทรงอะไรนะครับท่านผู้ชมนะฮะ นี่พระนารายณ์นะครับ ทับหลังนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือดอกบัวนะครับบัว ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นยอดที่อยู่บนยอดตัวปราสาทนะครับท่านผู้ชม นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกทับหลังหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะฮะ ก็พระนารายณ์ทรง ผมไม่แน่ใจว่าเป็นทรงประทับอะไรอยู่นะครับ แต่ว่าตัวองค์พระนารายณ์เองก็ ไม่ค่อยชัดนะครับ แต่จะมีลวดลายเหมือนลาย ลายธรรมจักรหรือลายเศียรนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับ รอบๆตัวปราสาทครับท่านผู้ชมครับก็ทุกปีครับก็จะมีงานประเพณีนะครับ หากท่านผู้ชมนะครับได้เดินทางผ่านมาเส้นทางนี้ก็อย่าลืมมาแวะเที่ยวชมตัวปราสาทตาเล็งนะครับ ก่อนที่ นะครับ เห็นไหมครับ เสาประตูทางเข้านะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมยังคงลวดลายสวยงามให้เห็นนะครับ ถึงแม้ว่าจะผ่านกาลเวลา มาหลายร้อยปีนะครับท่านผู้ชมก็ยังคงความ สวยงามนะครับ ก็สำหรับทริปนี้นะครับท่านผู้ชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมเลยครับสำหรับทริปหน้าผมจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวชมตามรอยธรรมที่ไหนติดตามได้ในช่องนี้นะครับสำหรับทริปนี้ ขอบคุณท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีครับ